สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับช่อง JAIJAI หนึ่งสองห้า คลิปนี้จะเป็นการอัปเดตข้อมูลจากคลิปที่ผมเคยทำเมื่อนานนานมาแล้วนะครับ เมื่อ สอง ปีก่อน คลิปสอนจัด perk identityV นะครับ ซึ่งคลิปนั้นมีผลตอบรับดีมากๆ ถึง หกหมื่น กว่าวิวเลยนะครับ แล้วก็มีคนคอมเมนต์ถามเจาะจงแต่ละตัวละครเยอะมากจนผมตอบไม่ไหวทีเดียว และวันนี้เราจะมาเจาะจงเป็นรายตัวละครเลยนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยมีเซต perk อะไรเหมาะที่จะจัดบ้าง แล้วก็แต่ละเซต perk เนี่ยใช้ในสถานการณ์ไหน เดี๋ยวผมจะมานั่งอธิบายให้ฟังครับ และเนื่องจากปัจจุบันตัวละคร identityV มีจำนวนเยอะมากๆเลยนะครับ ฉะนั้นผมจะซอยย่อย อี พี เป็น อี พี หนึ่ง อี พี สอง นะครับ อี พี นี้จะเป็นของฝั่ง Survival อี พี หน้าจะเป็นเน้นเฉพาะ ฮันเตอร์ นะครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวต้องมีการอธิบาย detail เล็กๆน้อยๆก่อนนะครับ ซึ่งผมขออธิบายพื้นฐานคร่าวๆให้ผู้เล่นใหม่ได้เข้าใจก่อนนะครับ ก็คือ perk ไอเดน เนี่ยมันจะอัพสูงสุดนะครับ ได้ตันแค่สองทาง ทางที่สามจะไม่สามารถอัพให้สุดได้นะครับ ฉะนั้นเราต้องเลือก ซึ่ง perk บนสุดครับจะเป็น perk พุ่งที่จะพุ่งปุ๊บเป็นอมตะประมาณราวๆหนึ่งวินาทีอะไรประมาณนี้ perk ซ้ายครับ perk ซ้ายจะเป็นข้ามหน้าต่างและ sprint perk ขวาจะเป็นเมื่อจุดจุดเครื่องครบห้าเครื่องนะครับ จะฮิวเลือดขึ้นมาหนึ่งขั้น แล้วก็จะวิ่งเร็ว ส่วน perk ล่างนะครับ จะเป็นการช่วยเพื่อนและติดสถานะอมตะทั้งคู่ ยี่สิบ วิครับ อันนี้เป็นคร่าวๆ แต่ผมขออธิบาย perk ซ้ายกับ perk บนก่อนนะครับ ซึ่งสอง perk นี้นะครับ มันหน้าที่คล้ายๆกันคือใช้จูบ แต่ว่ามันจะมีจุดเด่นจุดด้อยต่างกันนะครับ ซึ่งตอนนี้สลับกันได้แล้วแต่ความถนัด แล้วก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับ คือ perk บนเนี่ยข้อดีคือมันสามารถแก้ทางพวกตัวละครที่ติด meta ได้ พวกพรายน้ำอะไรพวกนี้ครับ อย่างเช่นสมมุติพรายน้ำเนี่ย วงน้ำเนี่ยเราจะเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราสามารถกดพุ่งเพื่อหลบ damage ได้ตอนที่เก็บน้ำเต็มร้อย ซึ่งถ้าเกิดว่าเราหยิบ perk ฝั่งซ้ายมาเนี่ย การที่เราจะวิ่งฉีกหนีพรายน้ำเป็นเรื่องที่ยากมากครับ แต่ว่า perk ฝั่งซ้ายก็มีข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือมันเล่นง่ายและมีโอกาสพลาดในการใช้น้อยกว่า perk บนนะครับ เพราะว่าสมมุติเราใช้ perk บนใช่ไหม ถ้าเราพุ่งวืดทีหนึ่งก็คือเสียของฟรีเลย ต้องรอ cooldown ยาวไปเลยนะครับ แต่ถ้า perk ซ้ายแบบเนี้ย ถ้าเราข้ามหน้าต่างได้เนี่ย เราวิ่งฉีกเรายื้อเวลาได้แน่ๆ ก็คือคุ้มนะครับ อันนี้ก็แนะนำว่าเลือกเอาที่ถนัดละกัน อ่ะเราไปดูตัวละครตัวที่หนึ่งกันเลยดีกว่าครับ ตัวละครตัวแรกครับหมอ ตัวนี้นับจะมีหลักๆอยู่สองเซตนะครับ เซตแรกเนี่ยจะเป็นเซตยอดฮิตเลยนะครับ ก็คือซ้ายขวาแล้วก็พกฮิวไวนะครับ ซึ่งหมอเนี่ยจะเป็นตัวที่ไม่พกไทยนะครับ เพราะว่าเป็นตัวที่ช่วยเพื่อนปุ๊บเราสามารถฮิวตัวเองแล้วบล็อกให้เพื่อนสักหนึ่งทีก็ได้ครับ ฉะนั้นหมอเนี่ยไม่จำเป็นต้องพกไทยเลยสักเซตเดียว ส่วนเซตที่สองครับ เซตนี้จะเสี่ยงนิดนึง อาจจะเล่นยากนิดนึงนะครับ คือเซตบนซ้าย อันนี้จะเป็นเซตที่หมอเนี่ยจะจูบได้ดีที่สุดเลย จะไม่เอาอะดรีนาลีนมาเลยนะครับตอนจุดเครื่อง เพราะว่าหมอเนี่ยมันสามารถฮิวตัวเองได้ตลอดเวลาแล้วใช่ไหมล่ะ ซึ่งเซตเนี้ย การจุดเครื่องอาจจะลำบากนิดนึง ต้องใช้จังหวะดีๆนะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนโดนไล่ตัวสุดท้ายล่ะ บางทีเราต้องใช้จังหวะแบบข้ามหน้าต่างพับแผ่นไม้และจุดเครื่องเลยนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถรอล้มปุ๊บจุดเครื่องได้ไง เพราะเราโดนไล่อยู่อะไรแบบนี้ครับ ฉะนั้นเซตเนี้ยแนะนำว่าต้องชำนาญในระดับหนึ่งแล้วก็ต้องแบบ ให้เพื่อนที่เล่นด้วยรู้งานหน่อยนะครับ แบบว่าพิมพ์ตั้งใจถอดรหัสปุ๊บจุดเลยอะไรแบบเนี้ย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับหมอ ตัวถัดมาครับทนายตัวเนี้ยก็จะมีเซตเดียวหลักๆเลยนะครับ ก็คือซ้ายขวาเพราะเป็นตัวสายปั่นนะครับ ส่วนรายละเอียดตรงอื่นน่ะแนะนำว่าไปปรับเอาเองนะครับ อาจจะอัพ perk เป็นนั่งนานก็ได้ดิ้นเร็วก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ความถนัดเลย ตัวถัดมาครับโจรหลักๆนะครับ โจรก็จะใช้ perk จูบนะครับ อาจจะเป็น บนขวาหรือว่าซ้ายขวาก็ได้นะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าจะเอาโจรไปเป็นสายช่วยเนี่ยก็จะจัดได้ประมาณนี้ครับ ก็จะเป็นล่างขวานะครับ ส่วนทางซ้ายเนี่ยก็ไปเรียกเอาเองนะครับ ไม่จำเป็นต้องจัดตามภาพที่ผมโชว์เลยนะครับ เพราะว่าตรงเนี้ยเรา custom เองได้เลยนะครับ ตามความถนัด ถัดมาครับชาวสวน perk สายช่วยจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนวิธีการเลือกใช้นะครับว่าตาไหนเราควรจะใช้ perk สายช่วยหรือ perk สายจูบเนี่ย ดูง่ายครับ อย่างเช่นชาวสวนเนี่ยมันไม่ใช่ตัวช่วยจ๋าๆใช่ไหม เราก็ดูแค่ว่าทีมเรานะครับมีตัวสายช่วยจ๋าๆหรือยังแบบว่าพวก forward เมอร์เซนหมูป่านะครับ ถ้ามีพวกนั้นละเราอาจจะเอา perk สายจูบมาได้อะ แต่ถ้ายังไม่มีก็แนะนำว่าก็พกไทยมานะครับ พกล่างมา ส่วน perk สายจูบชาวสวนจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ปรับแต่งแล้วแต่ความถนัดเลย ถัดมาครับ Magician อันนี้ก็แล้วแต่จะเลือกเลยนะครับ แล้วแต่สถานการณ์เกมแบบเดียวกับชาวสวนและโจรเลยนะครับ ก็แค่เช็คว่าทีมเรามีตัวช่วยหรือยัง ถ้าไม่มีก็แค่พกไทยอ่ะ ถัดมาครับเมอร์เซนตัวนี้มีเซตเดียวเลยนะครับ อย่าหาเล่นเซตอื่น ก็คือ perk สายช่วยแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ต้องพกบนแบบที่ผมทำไว้นะครับ เพราะว่าเมอร์เซนเนี่ยพอเจ็บปุ๊บมันฮิวนานมาก ฉะนั้นต้องพกรักษาตัวเองไวขึ้นมานะครับ ถัดมาครับ Coordinator ตัวนี้เป็นตัวสายช่วยนะครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยแนะนำให้อัพ perk ล่างเท่าไหร่ ผมแนะนำว่าอัพ perk สายจูบมานะ เพราะว่าตัวเนี้ยตอนที่เราช่วยเพื่อนเนี่ยเราสามารถใช้ปืนช่วยถ่วงเวลาได้ แล้วก็ตัวเนี้ยถ้าไม่มีปืนแล้วเนี่ยมันถูก ฮันเตอร์ หมายปองได้ง่ายนะครับ ก็เลยเอา perk สายจูบมาดีกว่า ถัดมาครับ Priestess ตัวเนี้ยเหมือน Magician เลยนะครับ แต่ว่าแนะนำให้ดูขนาด map นะครับ ถ้า map ใหญ่เนี่ยอาจจะเอา perk สายช่วยมาได้นะครับ เพราะว่า Priestess เนี่ยมันจะจูบง่าย แต่ถ้า map เล็กก็เอา perk สายจูบมาดีกว่าครับ ถัดมาครับ Mechanic ตัวเนี้ยก็จะเลือกเหมือน Magician เลยนะครับ ว่าจะเอา perk ช่วยหรือ perk จูบมา แต่หลักๆผมอยากให้ใช้ perk ช่วยมากกว่านะครับ เพราะว่า ตัวมันเนี่ย ถ้าเกิดว่าเพื่อนโดนตีนะครับ ตัวหลักๆมันเนี่ยแทบจะทำอะไรไม่ได้เลย เพราะว่าปั่นไฟช้ามาก ต้องใช้หุ่นปั่นนะครับ ผมเลยแนะนำเอา perk ช่วยมาดีกว่า ถัดมา forward ตัวนี้ก็แบบเดียวกับ Mercen เลยนะครับ แค่เปลี่ยนรายละเอียดนิดๆหน่อยๆ ถัดมาครับตาบอดตัวนี้จะมีอยู่เซตเดียวเลยนะครับ ก็คือเซตสายจูเพราะเป็นตัวปั่นแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถัดมาน้ำหอมตัวนี้ก็เหมือน Magician เลยนะครับ ก็คือเลือกได้สองเซต ว่าจะเอาสายช่วยหรือสายจูบนะครับ ดูที่ว่าทีมเรามีตัวช่วยแล้วหรือยังนะครับ ถัดมาคาร์บอย ตัวนี้ก็เป็นตัว support ตัวหนึ่งนะครับ ที่ไม่ค่อยเห็นคนพกไทมานะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยมันสามารถช่วยเพื่อนระยะไกลได้นะครับ ถัดมาครับ Seer ตัวนี้ก็เลือกได้สองเซตเหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกับน้ำหอมเลย แล้วแต่สถานการณ์เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ถัดมาช่างแต่งศพ ตัวนี้จะเป็นตัวพลิก late game นะครับ เป็นตัวที่ถ้าเซตธรรมดาจะจัดแบบนี้นะครับ ซ้ายขวา แต่ถ้า จะจัดแบบว่าโปรหน่อยนะครับ ก็จะเป็นบนซ้าย ซึ่งไอเซตเนี่ย คือเอาไว้ใช้พลิก late game โดยเฉพาะเลยนะครับ ก็คือต้นเกม เล่นธรรมดานะครับ ปั่นไฟไม่ช่วยเพื่อน แล้วก็ late game ไว้แบบ เคยเห็น การวางลงศพไว้หน้าประตูนะครับ แล้วก็ไปช่วยเพื่อนตอนตาแดงเนี่ย ช่วยเพื่อนปุ๊บ โดนตีแล้วก็กลับลงศพไปโผล่หน้าประตูอะไรแบบนี้ครับ มันจะเซตแปลกๆนิดนึง ถามว่าตัวนี้เอา ไทมาได้ไหม ก็เอามาก็ได้ครับ ก็จะเป็นเซตแบบเดียวกับ Seer เลยนะ ถัดมานักสำรวจแร่ ตัวนี้ก็จะแบบเดียวกับ Seer เลยนะครับ ก็คือจะพกไทก็ได้ไม่พกไทก็ได้นะครับ เพราะตัวนี้ จะใช้แม่เหล็กไว้ support เลยก็ได้ อาจจะไม่ต้องพกไทในการช่วยเลยก็ได้นะครับ แล้วแต่เลย ถัดมาแม่มดสาว ตัวนี้ก็จะทรงเดียวกับนักสำรวจแร่เป๊ะๆเลยนะครับ เซตก็คือจัดตามๆกันได้เลย ก็คืออาจจะไม่ต้องพกไทแต่เอา skill ของเราเนี่ยที่มัน stun ได้เนี่ยไป support เพื่อนเลยก็ได้ครับ ถัดมาเป็นบุรุษไปรษณีย์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสายปั่นที่ support ระยะไกลนะครับ ก็คือเอา perk ใส่จู๊ไปเลยนะครับ ง่ายๆ ถัดมานักโทษ ตัวนี้ก็เป็นสายปั่นล้วนๆเลยนะครับ ก็คือเอา perk สายจูบเหมือนบุรุษไปรษณีย์เลย ถัดมานักกีฏวิทยา ตัวนี้ก็เลือกได้สองแบบเหมือนกับเซียน้ำหอมเลยนะครับ ก็จะจูบก็ได้หรือว่าจะเป็นสายช่วยเพื่อนก็ได้นะครับ ดูตามสถานการณ์ ถัดมาเป็นตัวที่ผมถนัดที่สุดเลยก็ว่าได้ นักขายของเล่น ตัวนี้ผมไต่ติด tier เลยนะครับ ซึ่งผมแนะนำว่าให้เอา perk สายช่วยมานะครับ เพราะว่าตัวเนี้ย การกระโดดของเล่นมันครั้งหนึ่งเนี่ยเรียกว่า ฮันเตอร์ก็คือไม่ตามแล้วนะครับ ผมเลยแนะนำว่าตัวเนี้ย ถ้าเกิดไม่มีตัวช่วยเลยเนี่ยแนะนำว่ายังไงก็อัพ perk ไทมาเลยนะครับ ตัวต่อไปครับผู้ป่วยตัวนี้ผมก็แนะนำให้อัพ perk สายช่วยเพื่อนมานะครับ เพราะมันเป็นตัวที่ เรียกได้ว่าเหมาะสมในการช่วยเพื่อนมากๆเลยนะครับ ถัดมาหมอจิตตัวนี้ก็เลือกได้สองแบบเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าอยากจะเอาไปใช้ช่วยเพื่อนเนี่ยก็สามารถจัดแบบผู้ป่วยได้เลยครับ ถัดมานักเขียนนิยาย ตัวนี้ก็ไม่ค่อยเหมาะแก่การไปช่วยเพื่อนเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยแนะนำเอา perk จูบมานะครับ ถัดมาสาวน้อย ตัวนี้ก็ ไม่ค่อยนิยมในการเอาไปช่วยเพื่อนเท่าไหร่นะครับ เหมาะกับการ support กับการปั่นไฟมากกว่านะครับ ผมเลยแนะนำให้อัพ perk สายจูบไปมากกว่านะครับ ตัวถัดมาศาสตราจารย์ ตัวนี้ก็อัพได้สองแบบเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นแบบสายช่วยเพื่อนเนี่ยก็แบบเดียวกับพวกเซียนน้ำหอมเลยนะครับ สามารถย้อนกลับไปดูได้ ถัดมานักโบราณวัตถุ ตัวนี้ก็เหมือนแพทริเซียเลยนะครับ ก็คืออาจจะไม่จำเป็นต้องพกไทมาก็ได้ เพราะว่าตัวเนี้ยถ้าจะช่วยเพื่อนก็สามารถใช้ไม้ในการตีได้นะครับ ถัดมานักแต่งเพลง ตัวนี้ก็ใช้เซตจูบเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเป็นตัวสายปั่นไฟล้วนๆเลย ถัดมานักข่าว ตัวนี้ก็เป็นตัวเน้นช่วยล้วนๆเลยนะครับ ก็จะเป็น perk สายช่วยนะครับ ถัดมา Lucky Guy ตัวนี้ก็สามารถเล่นได้ทั้งสองสายเลยนะครับ จะเอาเป็นตัวช่วยก็ได้ หรือตัว support ธรรมดาเลยก็ได้นะครับ ตัวถัดมา Dancer ตัวนี้ก็ส่วนใหญ่จะเล่น perk สายจูบเหมือนกันนะครับ ส่วนถ้าจะเล่นเป็นสายช่วยเนี่ยก็สามารถ จัดตามแบบตัวละครก่อนๆหน้านี้ได้เลยนะครับ ตัวถัดมานักสำรวจ ตัวนี้ก็เอา perk สายจูบมาเหมือนกันนะ เพราะเป็นตัวปั่น แต่ว่าต้องอย่าลืมอัพ perk ขนนกมาด้วยนะครับ หรือว่า perk ลบรอยเท้านั่นเองนะครับ เพื่อให้ตอนที่เราย่อตัวเนี่ย ฮันเตอร์จะได้หาเรายากขึ้นนะครับ ตัวถัดมาครับหมูป่า ตัวนี้เป็นตัวช่วยเพื่อนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ยังไงก็ต้องอัพ perk ช่วยเพื่อนเหมือนเมอร์เซนเลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ เพื่อความรวดเร็วนะครับผมขอรวบเลยนะครับ ต้นเรือคนเฝ้าสุสาน Smiley Face นะครับ สามารถอัพ perk แบบเดียวกับ หมูป่าได้เลยนะครับ ก็คือ perk สายช่วย ตัวถัดมานักกายกรรม ตัวนี้ก็เป็นตัว support ที่ไม่ค่อยเก่งในการช่วยนะครับ ผมเลยแนะนำว่าเอา perk ซ้ายขวามานะครับ ใช้เฉพาะการ support นะครับ ถัดมาบาร์เทนเดอร์ บาร์เทนเดอร์เป็นตัวที่แล้วแต่เหมือนกันนะครับ ว่าจะเอาเซตสายจูบหรือสายช่วยมานะครับ เพราะว่ามันเป็นตัว support เนี่ย มัน ได้ทั้งจูบและทั้งช่วยนะครับ ตัวถัดมาจิตรกร เหมือนกันกับบาร์เทนเดอร์นะครับ เป็นตัวที่ช่วยก็ได้จูบก็ได้ แต่ส่วนใหญ่จะ เน้นอัพ perk สายจูบมากกว่าครับ ตัวถัดมาทริกเก็ตตัวนี้ก็เป็นตัวที่เหมือนนักโบราณวัตถุเลยนะครับ ก็คือ จะช่วยหรือจะจูบนะครับ ก็สามารถอัพ perk จูบไปได้หมดเลยนะครับ เพราะว่าตอนเราช่วยเนี่ยเราก็ใช้ skill stun ฮันก็ได้ ไม่จำเป็นต้องพกไทเสมอไปนะครับ ตัวถัดไปครับ นักบิน ตัวนี้ผมก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวใหม่นะครับ ที่ผมยังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ก็ยังไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าผมไปดู top serv มาเนี่ย เห็นว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะ เน้นเป็นสายช่วยกันนะ และในที่สุดเราก็มาถึงตัวสุดท้ายกันแล้วนะครับ อย่าง เชียร์ลีดเดอร์ ตัวนี้นะครับก็จะอัพเป็น perk สายจูบ เพราะว่าพอผมเอาลองไปเล่นแล้วเนี่ย ก็คือตัวเนี้ย support เพื่อนเก่งมากๆ แต่ว่า ไม่เก่งด้านการช่วยนะครับ ถ้าเจอตัวเฝ้าโหดๆเนี่ยเรียกว่าไม่เหมาะเลยกับการเอาหยิบเอาไปช่วยนะครับ แต่เหมาะกับการ support เลยนะครับตัวนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการสอนจัดเซต perk ตัวละครทั้งหมดในเกม identityV วงเล็บ อี พี หนึ่ง เฉพาะ Survival นะครับ ถ้าอยากให้มี อี พี สอง ที่เป็น ฮันเตอร์ เนี่ย ให้ลงเร็วๆเนี่ย ก็ช่วยกันกดไลค์นะครับ ผมขอ หนึ่งร้อย ไลค์ ถ้าเกิดไม่ถึงเดี๋ยวน่าจะลงสักปีหน้าแล้วกันครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ข้อมูล perk บางตัวละครเนี่ย ผมก็จะดูมาจาก Top Serve กับ Pro Player นะครับ เพราะว่าบางตัวเนี่ยผมก็ไม่ได้เก่งซะทุกตัว บางตัวผมก็ รู้ค่อนข้างจะลึกนะครับ ถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะถือว่าเป็นการอัปเดตข้อมูลเลยในรอบ สอง ปี พร้อมกับตอบคอมเมนต์ทั้งหมดที่ผมยังไม่ได้ตอบในคลิปเก่าเมื่อ สอง ปีที่แล้วนะครับ เพราะว่า มันนานจริงๆ ถามมาเดือนละหลายคอมเมนต์เอาเรื่อง ฉะนั้นท่านผู้ชมที่ดูมาถึงจุดนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับ และถ้าใครมีหัวข้อการทำคลิปอะไรน่าสนใจก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะหยิบยกมาทำในคลิปคลิปหน้านะครับ และก็ขอฝากไว้ สุดท้ายนะครับ สำหรับเซต perk ที่อยู่ในหน้าปกคลิปนะครับ เซตนั้นอ่ะเดี๋ยวจะได้ใช้ในคลิปถัดจากคลิปสอน จัด perk ฮันเตอร์ นะครับ จะเป็นคลิปที่เดี๋ยวผมจะอัดกับเพื่อนๆจูบ ฮันเตอร์ จนกว่า ฮันเตอร์ จะยอมแพ้ ด้วยเซต perk ที่เรียกได้ว่าเน้นจูบขั้นสุด บอกเลยว่ารอติดตามครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ